ทุกคนกลับมาเจอกับน้องเมย์อีกแล้วจ้ามื้อนี้กะมาตามสัญญาเนาะจ้ะน้องเมย์สิมาเปิดบ้านเอ่อหรือว่าอพาร์ตเมนต์แฟนเนาะจ้ะแต่ว่าขายไปแล้วเนาะจ้ะในราคาสิบกว่าล้านทุกคน คือแบบ อยากให้เห็นมากว่าสิบล้าน ได้แค่นี้ เดี๋ยวน้องเมย์สิพาทุกคนไปเบิ่งรอบนอกแล้วก็เข้ามาเบิ่งด้านในน้องเมย์ถ่ายวิดีโอนี่ขึ้นมา บ่ได้มีเจตนาแบบว่าโอ้อวดหรืออิหยังแต่ว่าน้องเมย์เฮ็ดคลิปนี้ขึ้นมาเพราะว่าอยากให้ ทุกคนเห็นอีกอีกมุมหนึ่งของฟินแลนด์ว่าค่าครองชีพของฟินแลนด์น่ะมันแพงมากซึ่งบ้านแฟนนี่สิอยู่ข้างๆกับเมืองหลวงหรือบ้านเฮาเอิ้นว่าจังหวัดปทุมธานีเนาะจ้ะเป็นเขตปริมณฑลที่ติดกับไอ้เมืองหลวง เอ่อแล้วก็มีทะเลพร้อมจ้ะอยู่แถวเนี้ยบ่ไกลจากบ้านแฟน เอ่อก็เลยราคามันก็เลยค่อนข้างสูงมากแต่ว่าห้องบ่ได้ใหญ่เอ่ออันดับแรกน้องเมย์สิพาทุกคน ไปเบิ่งรอบๆภายนอกก่อนแล้วจังเข้ามาเบิ่งภายในเนาะจ้ะ ตามน้องเมย์มาเลย
นี่ลักษณะข้างนอกก็จะเป็นแบบว่าตึกสูงๆจ้ะ นี่แหละตึกสูงๆนี่แหละที่อพาร์ตเมนต์น้องแฟนน้องเมย์อยู่นะจ๊ะแล้วข้างๆนั่นก็ จะเป็นอพาร์ตเมนต์คือกันจ้ะ แล้วก็เป็นถนนหันมาทางนี้ก็ ติดห้างจ้ะนี่ถ้าบ้านเขาก็จะเป็นแบบว่าโลตัสบิ๊กซีเนาะชื่อว่าห้างพริสมาเป็นห้างที่ว่า เครือข่ายเดียวกับบริษัทที่น้องเมย์เฮ็ด ด้านนี้ก็สิเป็นแบบว่าถนนถนนหลักเนาะจ้ะ นี่ถนนหลัก ส่วนหันมาด้านนี้ก็ตึกข้างหน้าสีขาวๆ ก็จะเป็นห้างสรรพสินค้าที่ว่ามี เสื้อผ้าแบรนด์เนมขายมี ร้านอาหารมีของใช้ของหยังคือจั่งห้างเปรียบเทียบกับเซ็นทรัลหรือว่า โรบินสันนี่หยังเสียจ้ะหลายๆหลายๆเสื้อผ้าหลายๆอย่างที่แบบว่า อยู่ในห้างเดียวกันเนาะจ้ะ อยู่ข้างหน้า ส่วนส่วนด้านข้างๆมานี่กะ สิเป็น ด้าน ด้านหลังจ้ะเดี๋ยวน้องมีพาไปเบื้องด้านหลัง ลักษณะด้านหลังก็จะเป็นกระจกเบิดเลยจ้ะ นี่บ้านแฟนอยู่ชั้นสอง เอ่อแฟนบอกว่าห้างทั้งเทิงขึ้นไปพุ่นห้างแพงขึ้นแพงขึ้นจ้ะเพราะว่า ราคามันสิแพงตามห้างสูงห้างแพงแล้วก็สิมีห้องเป็นสามสิบสี่สิบล้านก็มีแต่อยู่ห้างเทิงพุ่นเอ่ออาจจะเป็นห้องใหญ่สองห้องนอน ลักษณะก็หรูหราอยู่จ้ะเดี๋ยวหันมาเบิ่งอีกด้านนี้ ด้านนี้ก็เป็นห้องต่ำลงมา อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าพวกสวนหย่อมเนาะจ้ะสวนสนาม ยามมื้อแลงก็ มีเด็กน้อยมาแล่นเล่นอยู่จ้ะ นี่ลักษณะ ฝั่งนี้ก็คือกันจ้ะเป็นอพาร์ตเมนต์คือกัน อันนี้ก็เป็นชั้นใต้ดินจ้ะ ชั้นใต้ดินเป็นโรงจอดรถเนาะจ้ะ โรงจอดรถนี่เช่าเดือนละ หนึ่งร้อยยูโรก็ประมาณ สามพันห้าร้อย สามพันหกร้อยเนาะจ้ะ บาทต่อต่อเดือนหนึ่ง ลักษณะโรงรถก็จะเป็นแบบนี้จ้ะ ก็สิใหญ่ออกไปกว้างออกไปข้างนอกก็มีจ้ะทั้งปุ่น เดือนละ สามพันห้าร้อย หรือ สามพันหกร้อย ยูโรนะเออบาท อันนี้ก็จะเป็นลิฟต์ เปิดลิฟต์เข้ามา มีทั้งเบิดสิบสองชั้นนะจ๊ะ แฟนอยู่ชั้นสอง แอบจะเอนิดนึง <laughs> เดี๋ยวพาขึ้นไปเบิ้ง ในห้องแล้วจ้ะ ตามมาเบิ้ง กัน ประตูก็จะมีแบบว่าสองชั้น อันนี้ชั้นสอง ประตูชั้นสอง เข้ามาก็จะเป็นกระจก อันนี้ก็คือแบบว่าเวลาคนมากดกิ่งข้างล่างนะจ๊ะเป็นกุญแจเปิด ก็จะมีเสียงขึ้นมาคือเสียงโทรศัพท์แล้วเราก็เปิดกดปุ่มกุญแจแล้วก็ห้องก็จะเปิด ทางซ้ายมือก็จะเป็นห้องน้ำจ้ะ เดี๋ยวน้องเมย์พาไปชมห้องน้ำ มือเป็นห้องน้ำจ้ะ ห้องน้ำก็ธรรมดามีกระจก มีเครื่องซักผ้า เครื่องอบแห้ง แล้วก็ห้องน้ำปกติ หันมาด้านนี้ โอ้แดดส่องแรงมาก ก็จะเป็นห้อง เดี๋ยวน้องเมย์พาไปห้องนอนก่อนแล้วกัน <laughs> ห้องนอน ก็บ่ได้ใหญ่นะจ๊ะ ห้องนอนก็ธรรมดา ห้องสี่เหลี่ยมน้อยๆ ก็บ่ได้ใหญ่มาก ฝั่งซ้ายมือก็ตู้เสื้อผ้าจ้ะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นโซฟา แล้วก็ทีวีจ้ะ อาหารแล้วก็ ห้องครัว ออกกันจ้ะ ระเบียงบ้าน มื้อนี้แดดดีมาก ก็เป็นระเบียงบ้านจ้ะ ที่มองเห็นข้างล่าง สวนหย่อมระเบียงค่อนข้างใหญ่มาก ระเบียงใหญ่นะจ๊ะ อู้ยแดดร้อนมาก
ได้จ้ะหลังจากชมกันไปแล้ว สมราคาบ่จ้ะสิบกว่าล้าน แล้วก็ค่าจอดรถนี่ก็เสียอีก สามพัน กว่า ค่าส่วนกลางนี่ก็เสียอีก เอ่อประมาณ เจ็ดพันจ้ะต่อเดือนรวมแล้วเดือนนึงก็ประมาณหมื่นนึงเนาะจ้ะ ค่าใช้จ่ายทั้งหลาย แล้วก็อีตรงที่ว่ามันอยู่ใกล้ห้าง เอ่อทั้งซ้ายก็ห้างทั้งขวาก็ห้างแล้วมันก็มีไอ้ เอ่อรถไอ้ไฟใต้ดินไปเมืองหลวง แล้วเราก็บ่จำเป็นถ้าเราอยู่นี่เราก็บ่จำเป็นต้องมีรถก็ได้จ้ะมันก็สะดวกสบายแล้วก็อยู่ใกล้เมืองหลวงใช้เวลาแค่ยี่สิบนาทีเองจ้ะนั่งรถไอ้ไฟใต้ดินไปเนาะจ้ะแต่ถ้ารถส่วนตัวก็ประมาณสิบกว่านาที แล้วแต่รถติดพร้อม เอ่อแต่ว่าแฟนขายไปแล้วต้องย้ายออกประมาณประมาณวันเสาร์จะเสาร์อีฮอดนี่ต้องย้ายออกแล้วแล้วก็ไปอยู่บ้านน้องเมย์ก่อนแล้วบ้านใหม่ก็อีกประมาณเกือบสองเดือน ค่อยได้ย้ายเข้าเนาะจ้ะนี่น้องเมย์ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนรอคลิปต่อไปกะคลิปบ้านใหม่เนาะจ้ะรุ่นรุ่นรุ่นว่าสิอยู่หม่องใดเนาะจ้ะ ถ้างั้นน้องเมย์ก็ขอบคุณหลายๆที่รับชม แล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายจ้ะทุกคน